เกมที่นำเอามดแดงเนี่ยมาเล่นเป็นเกมกระดานนะคะ โดยการเล่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแต่ละพื้นที่ลงไปเดินในบอร์ด ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆซ่อนอยู่ การเดินทางบน map นะคะที่เป็นบอร์ดใช้ในการทอยลูกเต๋า แล้วก็การต่อสู้เนี่ยก็จะใช้การทอยลูกเต๋า ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเส้นแข่งขัน
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาย้อนเวลารีวิว Famicom ในความทรงจำตอนที่ 45 Kamen Rider SD Granshocker no Yabou อ่านชื่อยาวมาก เกมกระดานของมดแดงซิ่งค่ะ ประเภท Boardgame ผู้พัฒนา Angel ปีที่วางจำหน่าย 1992 เนื้อเรื่องนะคะ เมื่อเหล่าศัตรูตัวฉกาจของ Kamen Rider ทั้งหมดเนี่ย กลับมาทั้ง Shadow Moon Apollo Geist General Shadow ต้องผนึกกำลังกันแล้วก็สถาปนาองค์กร เป็นองค์กรใหม่ที่ชื่อ Grand Shocker ความปรารถนาเดียวของพวกมันนะคะ ก็คือการยึดครองโลก ไอ้มดแดงเนี่ยก็ต้องงานงอกแล้วก็สู้อีกแล้วนะคะ เกมที่นำเอามดแดงเนี่ยมาเล่นเป็นเกมกระดานนะคะ โดยการเล่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแต่ละพื้นที่ลงไปเดินในบอร์ด ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆซ่อนอยู่ การเดินทางบน map นะคะที่เป็นบอร์ดใช้ในการทอยลูกเต๋า แล้วก็การต่อสู้เนี่ยก็จะใช้การทอยลูกเต๋า ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเส้นแข่งขัน มีทีมให้เลือกใช้ 3 ทีม Battle Team Rider 1 C-Cross แล้วก็ RX White Team Rider 2 Amazon แล้วก็ Stronger Mechanist Team Rider 3 Rider X แล้วก็ Super One นะคะความยากนะคะก็ให้ 8 เต็ม 10 คือจุดประสงค์ในการเคลียร์แต่ละแผนที่เนี่ยยากจริงๆค่ะ ต้องไล่ตามเหล่าศัตรูแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ คือส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็เน้นตกใจที่เจอมากกว่า แล้วก็ต้องเอาชนะในการซิ่งมอเตอร์ไซค์อีกค่ะ ส่วนเรานะคะทั้งน้ำมันหมดเอยยางรั่วรถขวาง คือแบบสร้างอุปสรรค ให้ฮีโร่ต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะคะ หัวจะปวด ความสนุกเนี่ยให้ 4 เต็ม 10 นะคะ ตัวละครในเกมเนี่ยน่ารัก ทั้งฝั่งไรเดอร์นะคะ แล้วก็ฝั่งช็อกเกอร์ แต่ด้วยระบบการเล่นที่เงื่อนไขมันแบบ การเล่นแล้วก็แบบแต่ละฉากอะที่ประกอบกับมันช้าด้วยอะ มันทำให้แบบ หมุนรูเล็ตก็หมุนช้า เดินช้า เปลี่ยน turn ช้า ก็เลยทำให้ Boardgame นี้เนี่ยรู้สึกว่า เมื่อไหร่ จะถึง คือมันกว่าจะถึงจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะเป็นฝ่ายไปเองแล้วปวดหัว เกร็ดเพิ่มเติมนะคะ เนื้อหาพื้นฐานของเกมเนี่ยก็เอามาจากมังงะ SD Kamen Rider ค่ะ ที่เน้นแบบตลกเสียดสีพวกมดแดง ในส่วนของภาษาไทยเนี่ยก็มีแปลด้วยในชื่อมดแดงต๊องนะคะ แนะนำว่าขำมากนะคะ ยิ่งถ้าใครเนี่ยรู้เรื่องมดแดง พอทำเนาแล้วมาเล่นก็จะยิ่งขำ ยกตัวอย่างอย่าง V3 เนี่ยก็จะขี้เก๊ก RX เนี่ยก็จะงองแง เพราะถือเป็นน้องเล็กเป็นต้นค่ะ ในเกม Riderman เนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นนะคะ เพราะถือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยห่วยกว่าคนอื่น <laughs> ก็เลยกลายเป็นช่างเครื่องยนต์แทน ในหน้าอัปเกรดมอเตอร์ไซค์แทนค่ะ แล้วก็สกายไรเดอร์เนี่ยก็ไม่ได้ลงเล่นนะคะ เพราะว่าตัวเองบินได้ ก็เลยกลายเป็นหน่วยสอดแนมแจ้งข่าวแทนไป สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าไลก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ